ตัวด้วยครับทุกท่าน
อ่ะวันนี้เรามาร่วมงานใหญ่ไอคอนสยามเป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับดีใจเห็นเขาบอกว่ามีมาแล้วปีหนึ่งแล้วก็มีปีนี้อีกแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานครั้งนี้ของไอคอนสยามด้วยครับผมก็ดีใจมากครับผม
อ่า
Miracle of Gift ครับผม
ทุกวันนี้เข้าทางเลยไหมกับการที่แบบว่าได้มาส่งต่อสิ่งดีให้กับแบบว่าคนในละแวกนี้ด้วย
ดีใจครับดีใจมากดีใจมากชอบมากทุกปีเรามีการทำ คือเอาพอพอพอเรามีบริษัทเนาะเราก็จะพูดว่าเราทำ ซี เอส อาร์ อยู่แล้วทุกปีแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการช่วยเหลือ
อ่า
อยู่เรื่อยๆทุกปีตั้งแต่ถ้าจำความได้ก็ ตั้งแต่ปีหนึ่งอะครับแบบว่าที่เราแบบจะไปแบบต่างจังหวัดไปช่วยโรงเรียนไปช่วยทุกหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจแล้วมันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆในทุกๆปีที่เราที่เราที่เราเดินทางมาที่เราได้มีการให้ความช่วยเหลือ ครับผม
พอในปีนี้เขาติดต่อมาก็คือรับทันทีเลยเพราะว่ามันเข้าแนว
ครับผมชอบครับชอบชอบอะไรแบบนี้มากเลยครับ
สำหรับอัพอัพแบบชอบอะไรในในในงานธีมงานวันนี้
คือส่วนตัวส่วนตัวเลยก็คือความจริงแล้วผมชอบ เดือนธันวาคมมากๆเป็นคนชอบเดือนธันวาคมมากๆเพราะว่าโอเคหนึ่งมีวันเกิดเราด้วยสองมีคริสต์มาสมีปีใหม่มีแบบมีความแบบเอ้ยการให้ของขวัญการแบบมันคือมันมันมัน
อ่า
festive มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแล้วผมก็เลยแบบ เออเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่ามัน special มันเป็นแบบเป็นเดือนที่มันพิเศษมากๆสำหรับผมเองอะไรเงี้ยครับก็ทุกปีก็ ทุกปีก็พยายามจะแบบ ส่งต่อความสุขแบบนี้แหละครับผมแต่ว่าปีนี้ได้ได้มาเจอกับทางไอคอนสยามพอดีก็เลยแบบ
ค่ะ
เออดีใจที่ได้ร่วมร่วมกับโครงการของไอคอนสยามครั้งนี้จริง
อัพมีเอาอะไรมาแชร์ให้กับต้นคริสต์มาสหรือแบบการบริจาคในครั้งนี้
ๆหนังสือครับผมคือคือคือพูดจริงๆว่าเป็นสิ่งที่รักมากรักมากๆจริงๆคือหนังสือแต่ว่าไม่เคยห่วงเลยเพราะว่าคือ เวลาเราเวลาเราคุยกับเพื่อนคุยกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบที่เขาแบบว่าเฮ้ยหนังสือเล่มนี้ดีไหมอ่ะแบบว่าผมเคยอ่านเนี่ยผมก็แบบ เออเอาเอาของผมไปอ่านสิอะไรอย่างเงี้ยเอาของผมไปอ่านดูอะไรเงี้ยเออแต่ขอโทษนะบางหน้ามันมีพับมีนู่นมีนี่อะไรผมชอบแบบอ่านแล้วพับอ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ดีใจชอบชอบชอบแบบแชร์หนังสือหรือเขามีหนังสืออะไร หรือเขามีหนังสืออะไรดีๆเราก็แบบว่าก็แบบอยากได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะ อย่างพอแบบเห็นเขาอ่านหนังสือที่เราให้แล้วว่าเขาแบบได้มาพูดคุยได้มาต่อยอดในหลายๆอย่างเนี้ยเอาควรให้รู้สึกยังไง
คือความ ความจริงอ่ะไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องกลับมาคุยหรือกลับมาต่อยอดอะไรเลยอ่ะแค่แค่เรารู้สึกว่าเราได้ให้หนังสือเล่มหนึ่งไปอ่ะ แล้ว มันก็มันก็ happy แล้วอ่ะหมายถึงว่ามันก็ happy แล้วอะถ้าการที่เขากลับมาคุยกับเราต่อเรื่องหนังสือหรือเรื่องที่เขาได้รับจากหนังสือเล่มนั้นๆไปอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นมันเป็น plus มากกว่า
อืม
อืม
เอาพูดถึงงานในวันนี้บ้างมันมีหลายโซนมากอยากให้อัพแนะนำว่าแบบโซนไหนที่แบบว่าใครควรจะมา
ความจริงแล้วก็อ่ะเรามีตรงนี้ก่อนมีตรงนี้ก่อนสวยงามแน่นอนครับผมนี่ นะฮะ แล้วก็รอบๆก็จะมี ของซื้อของขายของขายของซื้อของขายของขวัญนะครับผมแล้วก็มี
กว่า
ที่มาจากอ่าทาง น้องๆที่เป็นเด็กพิเศษด้วยครับผมก็อยากให้ได้ลองมาดูกันครับผม
ก็เดี๋ยวอัพก็จะมาแน่นอน
มาแน่นอนครับผมแล้วก็นอกจากผมแล้วคุณแม่ก็จะมาแน่นอนครับ
ปกติเราเป็นคนชอบช็อปอะไรแบบในช่วงปีใหม่
คือความจริงแล้ว ก็มีมีบ้างครับผมมีบ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นให้มากกว่า แบบว่าอืมหนึ่งปีเนาะอะไรที่เรามีความสุขเราก็อยากส่งต่อความสุขที่มันแบบดี
อ่ะ อย่างนั้นฝากเชิญชวนให้แฟนๆมาที่งาน
ๆครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมกับงานที่ไอคอนสยามด้วยนะครับมีจนถึงตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ห้ามกราคมเลยก็ มีเวลาเดือนเดือนกว่าๆ ก็ มาลองดูได้ครับผมแล้วก็ใครที่มีความสุขอะไรที่อยากส่งต่อก็สามารถเอามาส่งต่อความสุขที่นี่ได้เลยครับผม
อ่าเดือนหนึ่งเดือนธันวาคมเป็นวันเก
ครับ
ิดตอนนี้มีโปรเจกต์ fan meeting ด้วย
ครับผม
ตอนนี้เป็นถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็ซ้อมหนักมากเลยครับนี่ก็เพิ่งไปซ้อมก่อนมา <laughs> ก็ อยากให้ทุกคนรอติดตามเซอร์ไพรส์เยอะแน่นอนครับผมวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับผมก็ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เพียบ
อืม
พูดไม่ได้เลยเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ไปดูในงานอืม
พูดไม่ได้เลย อ่ะงั้นพูดหน่อยกันว่าธีมงานเนี่ยมันคืออะไร
รอติดตามครับผมกำลังจะประกาศแล้ว
กำลังจะประกาศแล้ว
ครับผมต้องรอติดตามครับ
มันก็มีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะมากๆครับผม
ที่แฟนๆจะไม่เคยได้เห็นไหม
ใช่ไม่เคยได้เห็นแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราครบรอบ สามสิบขวบพอดีนะฮะ <laughs> ก็
ค่ะโอ้โห
ก็เลยอยากจะจัดให้แบบ พิเศษนิดนึงครับผม
อ่าอยากให้เชิญชวนแฟนๆมาค่ะ
ก็ ฝากพี่น้องๆแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับผมฝากใครที่ได้ชมด้วยนะครับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ฝากมางานที่ไอคอนสยามด้วยนะครับมีวันถึงวันที่ห้ามกราคมนะครับผมก็อย่างที่บอกไปใครมีความสุขอะไรที่อยากส่งต่อก็สามารถนำมาส่งต่อได้ที่นี่แล้วก็มีของขวัญอีกเยอะแยะมากมายรอทุกคนอยู่นะครับผม
อย่างงาน fan meeting จัดที่ไทยแล้วแบบแฟนๆที่ต่างประเทศจะได้แบบเห็นกัฟเอ้ยอัพไปหาแบบที่ต่างประเทศไหมคะ
ก็มี World Tour ด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันในแต่ละเมืองแน่นอนครับ
อันนี้อัพประกาศหรือยังคะว่าเป็นประเทศ
ค่อยๆประกาศอยู่ครับผมกำลังค่อยๆประกาศอยู่ครับ
เป็นไงแฟนๆดีใจไหมที่แบบว่าเราพอเราประกาศไปแล้วเขา
โอ้ดีดีใจครับดีใจมากแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับผมก็ถ้าขาดทุกคนไปก็คงไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้เหมือนกันครับ
มันชื่นใจไหมคะที่บอกว่าแฟนๆแบบยังอยู่กับเราแบบทุกวันนี้ก็ยังเหนียวแน่นอยู่
คือคือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ คือผมรู้สึกว่าทุกคน คนเราเราโคจรเข้ามาแบบ อาจจะคนละจังหวะเวลากันบางคนที่อยู่เดินเคียงข้างกับเราไปก็มีบางคนที่บางคนที่เพิ่งเข้ามาก็มีอะไรผมก็ดีใจแล้วก็รู้สึก grateful ทุกครั้งแล้วกันแบบดีใจทุกครั้งที่แบบว่า ได้เจอทุกๆคนมันเหมือนเติมแบบพลังบวกให้กันและกันมากๆครับดีใจมากครับ
ในปีนี้นอกจาก fan meeting แล้วจะมีแบบอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมคะ
ต้องรอปีหน้าแล้วล่ะครับ <laughs> ต้องรอปีหน้าแล้วครับปีหน้าเดี๋ยวมีแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้
อ๋อปีหน้าเลยยาวๆ
ประกาศกันเร็วๆนี้ครับผม
แต่ระหว่างนี้ก็มียูทูบเบอร์
มี YouTube อยู่แล้วครับมี YouTube แน่นอนครับผมก็ฝากติดตามช่องอัพภูมิพัฒน์ด้วยครับ
อ่าเป็นยูทูบเบอร์ สนุกไหมคะการทำยูทูบเพราะว่าเห็นอัพแบบว่าทำได้เรื่อย
สนุกครับผมแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเวลาไปถ่ายเลย <laughs> ก็เลย อาจจะต้องขอขออภัยทุกท่านด้วยมาณที่นี้นะครับผมแต่ว่าก็จะพยายามถ้ามีถ้ามีโอกาสมีเวลาก็เดี๋ยวกลับไปถ่ายแน่นอนครับ
ๆคอนเซ็ปต์นี้มันจะแยก section ไหมคะว่าแบบว่าอยากทำอะไรบ้างใน
ความจริงในตัว YouTube ช่องผมเองก็แยกแยกอยู่แล้วครับผมก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามในช่องอัพภูมิพัฒน์ดูครับ
อ่า โอเคอ่ะสุดท้ายอยากให้แบบ recap ชีวิตในปีนี้อัพมีอะไรเป็นความภาคภูมิใจในตัวเอง
ปีนี้เหรอ
เออ
ปีนี้ก็ ถ้าพูดจริงๆก็ดีใจมากดีใจมากว่าหนึ่งคือเราได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งจริงๆครับผมในเรื่องของการแสดงในเรื่องของอะไรต่างมากมายล่าสุดก็เพิ่งโอ โอเคครับก็ก็ได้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 พัฒนาตัวเองไปในหลายๆด้านแล้วก็ ดีใจที่ได้พบเจอกับพี่น้องๆแฟนคลับทุกคนบางคนที่เพิ่งโคจรเข้ามาพบกันก็ดีใจแล้วก็ happy ทุกครั้งที่ได้เจอครับผมดีใจมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ เป็นปีที่ เป็นปีที่ ทุ่มเทมากๆจริงๆแล้วก็เป็นปีที่มีเป้าหมายใหม่ในในชีวิตด้วยเหมือนกัน
แล้วเป้าหมายในปีต่อไปแบบอัพอยากให้ตัวเองเติบโตไปในแยกแบบไหนบ้าง
ความจริงก็ เติบโตไปเป็นตัวเราเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นก็ก็โอเคแล้วครับ
โอเคนะคะอยากให้อวยพรปีใหม่เนาะอ่านต่อ
ครับผม ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมใครที่เดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวไปเที่ยวหรือว่าไปไหนก็ตามขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ สำหรับปีหน้า ใครที่มี plan อยากทำอะไรอยากเริ่มทำอะไรขอให้ได้มีโอกาสได้เริ่มได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับผมก็สู้ๆนะครับ
โอเคครับอ่ะ insert ค่ะ
ครับผม
insert นะคะ ขอพับหน้านิดนึงได้ไหม